สวยไหม กบชอบมากเลย แล้วก็จะดูตัวนี้ คนละสีแต่เหมือนกัน คนชอบ สวยอ่ะ สวยที่รัก สวยสวยสวยชอบสองอัน สามีบอกให้ซื้อสองอันได้ thank you ที่รัก กบได้สีนี้ แล้วก็สีดำ แล้วก็ ที่หนีบผมนะคะทุกคน
แล้วฝั่งนี้
ที่หนีบผมแล้วก็แว่นตาแฟชั่น อืมนี่เหมือนเขาสนใจกระโปรงหนูเลยนู่นตรงนู้น เขามองแบบเขาเหมือนเหมือนเขาสนใจ นี่อันนี้แฟชั่นนะแว่นตาแฟชั่น เท่ไหม
เท่ปะ
พุงแว่นตาแฟชั่นนะคะทุกคน เออก็โอเคนะหนูชอบสีมันสีมันแจ่มดี <laughs> เท่าไหร่อ่ะ แปดเหรียญ สีมันแจ่มวันนี้วันช้อปปิ้งของกบนะคะทุกคนจ๋าเพราะว่าสามีกบแอบไปช็อปแล้ว วันนี้ก็
เอาปากให้หน่อย
วันนี้เป็นวันช้อปปิ้งของกบ shopping day ของหนูนะเพราะว่าสามีกบแอบไปช็อปของเขาคนเดียวมา สิบห้าเหรียญสี่ร้อยห้าสิบบาท อันนี้ก็อันละแปดบาท แปดเหรียญ หกเหรียญช้อปปิ้งค่ะ ดีใจ thank you คุณสา ไป เดินชมต่อที่รักระวังนะ โอ้ยที่รักชุดเด็กน่ารักมากเลย H and M อ๋อกบลืมบอกเพื่อนๆไปว่าตอนนี้กบอยู่ที่ H and M นะคะ ป้ายเซลล์เพียบเลย เดี๋ยวขอไปเจอป้ายไปดูป้ายเซลล์
อืม
ถ้าเสื้อแบบนี้หนูชอบมากเลย ถ้าหนูกลับเมืองไทยหนูกลับมาอีกรอบนึงหนูใส่สวย <laughs> หนูใส่สวยแล้วก็ถ่ายเชิญกว้างๆให้เพื่อนดูหน่อย แม่เสือสาวอยากได้ไหมแม่เสือสาวอุ้ยชอบอ่ะ ชอบลายลายนั่นอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะ อุ้ยที่รักอยากได้อีกอ่ะ เฮ้ยที่รักสวยดิ โอ้แต่ยาวมาก ที่ร สวยเนาะแต่ยาวดูดิดู <laughs> นี่
นี่ไม่ละ
เวลามีมีมีครั้งหนึ่งบอกให้ลูกสาวคุณสามีซื้อเสื้อให้ช่วยดูชุดให้หน่อยเพราะว่าลูกสาวคุณสามีเขาอะทำงานเขา
นี่
โอเค กลับมาที่กบจะไม่บอกอาชีพว่าเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแต่หมายความว่าลูกสาวบอกว่า เธอใส่ไม่ได้หรอกเสื้อผ้าที่นี่น่ะเหมือนเสื้อผ้าจะกินเธอ <laughs> เสื้อผ้าจะกลืนเธอเข้าไปหมายความว่าตัวใหญ่ไง บอกบอกเขาบอกบอกฝากบอกพ่อเขามาบอกหนูว่า เธอใส่ไม่ได้เธอต้องหาซื้อเสื้อผ้าที่แบบแนวแบบเอเชียอะไรแบบนี้ใส่แบบของแบบไซส์แบบ แบบต่างๆที่คนที่นี่นะเสื้อผ้าจะกินเสื้อผ้าจะกินเธอเข้าไป <laughs> ก็ไม่จะไม่เห็นเหมือนตัวนี้ไงสวย น่ารักไหมคะที่รักน่ารักไหม
Yes, ma'am.
แต่หลวม
เหรอเหรอ
<laughs> หลวมมากเลยดูดิ แต่มันนะหนูอยากได้หมวกทรงนี้ ที่รักหนูอยากได้หมวกทรงนี้จริงๆสวยไหม
เหรอ
หนูชอบนะแต่มันหลวม คนรองเท้าสวยอ่ะดูดิ นะที่รัก thank you ที่รัก ดูดิ อยากรู้ราคาจังเลยอ่ะรองเท้าสวยมาก ใส่แบบว่าบ้านเรา ยี่สิบสี่เหรียญยี่สิบห้าเหรียญ สวยสวย สีดำก็สวยเนาะ ช้อปปิ้งที่ H and M ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกชุดว่ายน้ำ ดูกระเป๋าสีแบบ แจ่มมาก ที่รักดูกระเป๋าแจ่มมากเลยที่รัก สำหรับอะไรคะ
อืม
<laughs> แจ่มมาก
เลย
<laughs> เอาไหมชุดนี้โอเคไหม ชุดนี้โอเคไหมคะคุณอำนาจ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อเล่นของอ้ายเหรอคะ แดง <laughs> โอ้ยสวยอะ สวยสวยสวย อันนี้ก็จะเป็นแผนก พวกชุดว่ายน้ำนะคะทุกคนอุ้ยรองเท้าคู่นั้นสวยจังเลยที่เรา หยิบให้ดูหน่อย มีไซส์ไหมที่เรา ไม่อยากรู้ราคา จับถือให้หน่อยโอ้สิบสองไม่แพงเอาดูไซส์นี่มีไซส์ไหม
เหมือนกัน เหมือนกัน
อืม
แป้งเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ เออที่รักสวยดี อันนี้ของ ไซส์เดียวกันแน่เลยอ่ะที่รักจ๋าเหมือนกันไซส์เดียวกันแน่เลย yeah โอเค thank you ที่รัก
มานี่มามา อะไรกัน เรามาไม่รู้หรอก
เหมือนกัน นี่คู่นี้ก็สวย นี่คู่นี้ก็สวยทุกคน เท่าไหร่อ่ะ อยากรู้ จับดิ หืมแพงอ่ะยี่ห้าเหรียญนึกว่านึกว่าราคาเดียวกับไอ้เมื่อกี้ ถ้าราคาเดียวกับเมื่อกี้โอเคเลย นี่ก็จะเป็นพวก summer นะคะ โอเคกบก็มาถ่ายเล็กๆน้อยๆโอ้ยดูกระเป๋าใบนี้ดิ cute มากเลย ที่เราดูให้หนูหน่อยเผื่อมีไซส์ หนูไม่มีรองเท้าแตะใส่ เล็กไหม คนดูกระเป๋าเขาทรงนี้สวยมาก ดิ summer summer ที่รัก summer ซัมใจ โอ้สวยอ่ะยี่ห้าเหรียญ ที่รักใบนี้สวยดี เขาทำสไตล์ใครรู้ไหม เขาทำสไตล์อะไรรู้ไหม เนื้อผ้าแล้วก็สไตล์ สไตล์อืม อืม Dior คล้ายๆ Dior มีไปจ่ายตังค์ให้กบนะคะทุกคน ทีแรกหนูจะอยู่ตรงนี้นะ ป้าเอ๋รอคิวจ่ายตังค์นะคะทุกคน ขอบคุณคุณสามีนะคะ ขอบคุณค่ะ H and M ขอบคุณคุณสานะคะ น่ารักที่สุดเลย รักที่รัก
เนี่ยเสมอกันแล้ว
<laughs> mini heart เสมอกันแล้ววันนั้นแอบหนีหนูไปช้อปปิ้งวันนี้พาหนูมาช้อปปิ้งนะคะ
มามา
โอเค ไปได้กบอยู่ที่ Forever twenty-one นะคะทุกคน ได้เสื้ออีกหนึ่งตัว แล้วก็ที่หนีบผม นี่ค่ะ Forever twenty-one นะคะ อะไรคะคุณที่รัก <laughs> นี่ที่หนีบผม สวยดีเป็น แบบนี้นะคะ น่ารักดี ได้เสื้อตัวหนึ่ง เป็นกระโปรง อ่ะคุณอำนาจ ถือ นั่นแหละ ถืออันนี้เสื้อดิ เป็นเสื้อแบบนี้ นี่ แขนยาวเป็นกระโปรงนะคะ ให้คุณอำนาจไปจ่ายตังค์ ร้านก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เสื้อผ้าแบบช่วงนี้ก็ลดเยอะ ลดเยอะแล้วก็แบบว่า คือแบบลดเยอะเสื้อผ้าก็ช่วง summer นะคะทุกคนจ๋า นี่ประมาณนี้ ตึ๊ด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  นี่คุณสามาแล้ว thank you ที่รัก รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว เขาให้พวกเรานั่งได้ด้วยนะ นี่นะเมื่อกี้ให้พวกเราเขาเรียกพวกเราขึ้นนั่งนะ <laughs> ในมอก็จะมีแบบนี้นะคะ ให้เด็กนั่ง นี่มอนะคะ ก็จะมีให้ถ่ายรูปนะคะ ทุกคน แล้วก็จะมีของเล่นให้เด็กด้วยนะนู่น เด็กจำอยู่ข้างบนนู่น <laughs>
อ๋อมีร้านผัดไทยเนี่ยด้วย
ไหน
แต่จริงๆมันเป็นผัดไทยเนี่ย
บอ บอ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  นี่สวยงาม โอเคค่ะ มีลิฟต์ขึ้นไปข้างบนด้วย บ๊ายบายค่ะทุกคน